Black Eagle reporting. Eagle Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่ผม BLACK อีกเกื้องเช่นเคยนะครับมาวันนี้เรามาเปิดตำนานเกมยูริออนไลน์เหมือนเดิมนะครับทุกคนโอ้ไม่ได้เล่นโคตรนานนะครับอันนี้ก็อยู่กับโหมด1-1นะครับก็ สีแดงเป็น อิรักนะครับสีส้มก็อิรักด้วยเนาะสีส้มนี้คุณดูบิส่วนสีแดงก็ มาดาว่านะอันนี้ถ้าอ่านชื่อใครผิดต้องขอไปด้วยนะครับ ไม่ได้เล่นโคตรนานเลยเนาะ ก็กลับมาเลือกฟื้นนิดนึงครับมาดูนะครับว่าเกมจะเป็นไงบ้างเนาะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอมเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ 20 เหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน อาจจะจำชื่อตัวละครผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ สีแดงมาแล้วครับ เริ่มเอาหมามา scout เนาะ scout map แล้วครับเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ มี controller ด้วยเนาะ conscript controller ซะละนี่ไงไม่ได้พากนานหมามาแล้วครับนำร่องเหมือนกัน อันนี้อาจจะมีภาคตกหล่นด้วยนิดนึงต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะ ผมมีบ้านให้เข้าด้วยนะครับ หมาจะเจอกันหรือเปล่า ฝั่งนี้หมาสีแดงต่างฝ่ายก็ต่างเอามา scout เนาะมีพีระมิดให้เอาคนเข้าด้วยครับนี่เลย มาดูฝั่งไหนจะเจอกันก่อนครับนี่ครับหมามาแล้วครับหมาเจอ เอา conscript ไม่กัดครับ หมาเปิด map ก่อนนะครับ รถแร่มาแล้วนะฝั่งนี้วางเป็นแนวนอนเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็รถแร่เหมือนกันนี่ครับต่างฝ่ายต่างเปิด map ได้แล้วเรียบร้อยเนาะ ฝั่งสีส้มเลือกที่จะเอา conscript เข้ามาพีระมิดก่อนเนาะ สองอันเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเอาเข้าไหมเอาเข้าครับเอามา scout ไว้นิดนึงเนาะ อ้าวหมาโดนรถแร่ยิงตายไปครับรถแร่คันที่2มาแล้วครับของฝั่งสีส้มเนาะ ฝั่งสีแดงมีรถแร่1คันนะครับรถแร่คันที่2ยังไม่มารถแร่คันที่2เขาตามมาติดๆครับ แบบนี้สีส้มจะไวก่อนนิดนึงนะเพราะว่ารถแร่มา2คัน3คันเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ฝั่งสีแดงยังไงครับสร้างโรงแร่มาเหมือนกันครับ จะเลือกที่จะขายทิ้งไหมไม่เลือกที่จะขายทิ้งครับเลือกที่จะเอาโรงแร่2โรงเลย ส่วนฝั่งนี้ซื้อรถแร่แล้วก็ขายทิ้งเนาะ มาดูครับว่าใครจะเปิดฉากบุกก่อนกันเนาะ หมาก็เริ่มมาเปิด map scout map ไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็เอาคนเข้าหนึ่งเข้าบ้านหลังหนึ่งเนาะ คุณมี lag ๆกระตุกนิดนึงครับต้องขออภัยด้วยเนาะ อาจจะ ping ครับทุกคนอ้าวนี่ lag เลยครับฝั่งนี้รถแร่5คันนะฝั่งสีส้มครับ ฝั่งสีแดงรถแร่ก็1 2 3 4คันนะครับรถแร่4คัน ลงรถลงที่2มาแล้วเรียบร้อยครับอู้ทำไมกระตุกครับเนี่ย รถแร่1 2 3 4 5รถแร่5คันเหมือนกันเนาะแต่ฝั่งนี้จะมีโรงแร่2โรงนะครับ ต้องดูครับว่าใครจะเปิดฉากก่อนกันฝั่งนี้อู้รถแร่มารัวๆเลยครับลงรถลงที่3มาแล้วเรียบร้อยนะครับฝั่งสีส้ม ส่วนการเงินตอนนี้สีแดงยังมีเงินเยอะกว่านิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยได้ขึ้น ลงแร่นะครับ แมงมุมมาแล้วครับ จะเน้นบุกก่อนหรือเปล่าเอาแมงมุมเข้ารถแร่ไหม ฝั่งนี้ก็ โอ้รถแร่รถถังมาแล้วครับไลโน่3คันครับ มันออกจะหน่วงๆนิดนึงครับทุกคนเพราะว่ามันน่าจะต่างประเทศเจอต่างประเทศเนาะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจผมก็สร้างห้องให้คนมาเล่นแหละอันนี้ผมไม่ได้ชวนใครเลยนะ มาดูต่อครับฝั่งนี้ก็แมงมุมกับไลโน่มานะ ผมไม่รู้ว่า meta เกมยูริออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเป็น meta ไหนเนาะ ว่าผมก็ไม่เล่นโคตรนานเลย ก็มาส่องครั้งแรกครับมาแล้วครับหมาฝั่งนี้ก็แผนไลโน่บวกหมานะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นไลโน่บวกแมงมุมครับแล้วก็มีหมามาแทงด้วย ต้องดูนะครับว่าใครจะเปิดเกมก่อนเนาะ ไลโน่กับหมาเริ่มมารัวๆเอายิงอะไรครับเนี่ย เริ่มมาครับฝั่งนี้ถอยก่อนครับ ฝั่งสีแดงไม่ได้เอาแมงมุมมานะ โอ้ยนี่ครับเอามาหลบก่อนครับ ฝั่งนี้ก็ต่อออกมาเรื่อยๆนะ แต่มีรถแค่2โรงครับโรงแรกก็2โรงเช่นกัน ฝั่งนี้แมงมุมเริ่มมาครับ ไม่มีคอนซิปเข้ามานะ ไม่ใช่คอนสกิปหรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้ว่ะตัวนี้ มาดูฝั่งนี้ก็ไลโน่บวกหมาเริ่มมาแล้วครับ จะบุกด้านบนก่อนหรือเปล่าครับ จะมีคนอ้อมไหม ตอนนี้การเงินก็ยังเป็นสีแดงนะยังนำครับการเงินทำไมสีแดงเยอะกว่าเนี่ย ฝั่งสีแดงก็ยังไม่มีอะไรมาป้องกันฐานนะเขาอ้อมมาด้านบนครับนี่ครับมาแล้วครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะสีแดง ว่าสีแดงไม่เห็นนะครับแบบนี้ สีแดงมากระจุกกันอยู่ตรงนี้ครับเริ่มจะกลับแล้วครับเริ่มเห็นแล้วครับแต่จะทันหรือเปล่าครับไม่น่าทันนะแบบนี้ เอาแล้วครับ อ้าว SCV ไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับนี่ครับฐานใหญ่แตกแบบนี้น่าจะเรียบร้อยไม่น่าทันครับ สีแดงจะกลับมาทันไหมยังเหลือลงรถ1 2 วงนะยังพอได้นะครับทุกคน นี่ครับไล่ไปครับฝั่งนี้ได้แล้วถอยครับ เอายังไงต่อครับมาลองดูครับ สีแดงจะบุกคืนไหมอ้าว แมงมุมแมงมุมเอาไม่ได้ยิงรถนะครับนี่ครับ เอาแมงมุมเอาได้ครับโอเค สีส้มจะเข้าต่อนะครับแบบนี้ครับ สีแดงไม่ได้เอามากันบ้านแล้วนะมีกันบ้านเล็กน้อยครับมาลองดูยังไง เอาสีแดงสีแดงไม่ได้ดูบ้านครับสีแดงมาคุมโจรนะครับ เอาหมามาแทงฝั่งนี้พยายามสกัดแร่นะครับ3บั้งเลยครับ อู้3บั้งแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เอาแล้วไงครับ ฝั่งสีแดงก็เริ่มบุกเหมือนกันครับนี่ครับ แต่ control ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ฝั่งไลโน่ของสีส้มมารัวๆครับ ไม่น่าทันครับสีแดงแบบนี้ น่าจะแตกครับแบบนี้เรียบร้อยยอมแพ้ไปเลยครับไม่ไหวจริงๆครับ5 นาทีไปแล้วครับ โอ้โห กลับมาไวมากครับรอบนี้ โอเคเกมแรกหันไปเดี๋ยวผมจะเล่นสัก2เกมนะทุกคนมา รอแมตช์ที่2เขาจะเล่นหรือเปล่านะครับผมจะขอเปลี่ยน map นะ map ที่2เป็น map นี้นะครับ นี่ครับคนนี้บอกว่า GGWP ไปแมตช์ที่2ครับล้างตา เล่น2แมตช์นะครับ อิรักเจออิรักเหมือนเดิมนะครับ สีชมพูเป็นคุณยูบิส่วนสีแดงก็เป็นคุณ มาดาวะเหมือนเดิมนะครับถ้าอ่านที่ผิดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ อิรักเจออิรักเหมือนเดิมนะครับเกมก็อาจจะหน่วงๆกระตุกกระตุกนิดนึงเนาะ อิรักเจออิรักครับมาลองดู map นี้ไม่มีสถานที่ให้ยึดนะก็มีแค่เอาทหารมาเข้าตรงนี้ครับเข้าบ้านไว้ ไม่มีพวกโรงน้ำมันฐานพลมไม่มีนะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามกลับมาทำคลิปยูริออนไลน์ให้เรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะเอาปะปนกับเกมอื่นไปบ้างเนาะช่วงนี้ก็ติดเกมอื่นกันนะครับมาหมาเริ่มมาแล้วก็มา scout map เหมือนเดิมเลย อยู่ที่ใครจะเปิด map ได้กันเนาะ แมตช์ที่แล้วใครชนะวะลืมเลยครับทุกคน กูต้องขออภัยด้วยแมตช์ที่แล้วเป็นสีชมพูนะคุณยูบิที่เป็นฝ่ายชนะไปนะ มาลองดูซิฝั่งนี้ลงแร่ ฐานคนมาไวเหมือนกันนะ ต่างฝ่ายก็ต่างเลือกที่จะมาเก็บแร่เพชรก่อนนะครับเพื่อเอาตังค์ที่เยอะขึ้นเนาะ ฝั่งสีชมพูเหมือนเดิมครับเอาคอนซิปเข้ามาเข้าก่อนเนาะ มันมายึดไว้ครับเผื่อมีศัตรูวิ่งผ่านมันจะได้ยิงได้เนาะ เหมือนการสเกลไว้เพื่อนนะครับ นี่ครับสีแดงมาเจอฐานสีชมพูแล้วเรียบร้อยครับ สีชมพูยังไงลงรถมาแล้วฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ รถแรกก็น่าจะตามๆกันมานะตังไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ครับ แต่มันสีแดงจะไวกว่านิดนึงนะครับ ต้องมาลองดูครับรถแรกใครจะออกมาก่อน ช่วงนี้นี่ครับสีแดงเอาหมามาดักรอแล้วครับรถแรกสีชมพูมาหนึ่งสีแดงก็น่าจะมาหนึ่งเนาะนี่ครับสีแดงขึ้นลงแรก2ลงแล้วนะครับ โอ้สีแดงน่าจะไวนิดนึงนะ ฝั่งสีชมพูลงแรกลง2ตามมาครับแล้วก็ขายทิ้งเนาะเพื่อเอารถแรกนะครับนี่เลย ตามสเต็ปครับแต่ฝั่งนี้ไม่เลือกที่จะขายลงแรกเอาตังค์มาใช้อย่างอื่นก่อนเนาะ ก็ยังงงอยู่นะครับ แต่มันอาจจะเป็นแผนเขาก็ได้ครับใครจะไปรู้เนาะ รถแร่4คันฝั่งนี้รถแร่กี่คันเอ่ยฝั่งนี้รถแร่ก็4คันเหมือนกันนะ ว่ามีโรงแร่โรงเดียวครับก็น่าจะเหลือๆครับสีชมพู ไลโน่มาแล้วครับลงรถลงที่2ของสีแดงก็ตามมาครับ นี่ครับขายทิ้งนะครับโรงแร่ ด้านบนยังมีคนไปเล่นนะครับนี่ครับ แต่ว่าสีแดงมาหมา2ตัวไลโน่1คัน2คันมาแล้วครับแมงมุมแต่เขาเอาแมงมุมมาดักครับเรียบร้อยครับ แมงมุมเข้าได้2ครับอ้าว แบบนี้ก็แย่สิครับ แตกนะครับแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเจอแมงมุมเนาะ เสียไลโน่ไปฟรี2คันนะครับนี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะวิ่งเข้ารถแรกไหม เฮ้ยไม่ได้ครับแตกก่อนครับ โรงแรกฝั่งนี้โรงที่2อยู่ด้านบนครับมันเก็บได้2โรงครับฝั่งนี้ก็ยังขึ้นโรงแรกแค่โรงเดียวเนาะ เลือกที่จะเอาแมงมุมครับมาคุมสวนครับไลโน่3คันนะครับสีแดง ยังไงเอ่ย สีนี้เหมือนจะอ้อมนะเอายังไงไลโน่3คันจะบุกหรือเปล่าครับ ไม่มีตัวแทงนะฝั่งนี้ไลโน่4คันแล้วครับ นี่ครับเข้าได้1คันครับโอ้น่าเสียดายครับสีแดง เจอปั่นประสาทครับทุกคน นี่ครับเขาเอาไลโน่กับหมามาบุกแล้วครับ ไลโน่เริ่มมาครับเอา4ต่อ4แต่ฝั่งนี้มีหมามาแทงด้วยนะครับ นี่ยิงไหมครับเอายังไงยังได้ครับยังกันได้ครับสีแดง จะไล่คือหรือเปล่าถอยครับเลือกที่จะถอยเนาะ ลงแรกมาอีกลงครับ สีชมพูไลโน่ก็เริ่มมารัวๆครับ ลงรถ3โลงแล้วนะ ลงแรกก็2โลงครับ อยู่ที่ใครจะบุกก่อนนะตอนนี้คุมโซนกันอยู่บริเวณปากอ่าวนะครับมาแล้วครับสีแดงเริ่มทำการบุกก่อนครับเอายังไงเอาหมามาแทงด้วยนะครับ แต่แบบนี้สีแดงจะเสียเปรียบนะครับนี่ครับต้องถอยครับไม่ไหวครับ โดนไล่ยิงครับมีหมามาแทงนะ นี่ครับถอยครับหมาตัวเองไม่ได้มาแทงเนาะเมื่อกี้ การจับภาพก็อาจจะมั่วๆนี่ต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคน เอายังไงไลโน่มาแล้วครับ เอาไปคันเดียวเรียบร้อยครับแบบนี้แตกครับตังจะพอซื้อหรือเปล่าไลโน่ออกมาไม่ทันแบบนี้น่าจะแพ้นะ แพ้ได้เลยครับสีแดงเอายังกันได้ นี่ครับไล่ไปครับสีชมพูก็ต้องถอยครับวิ่งเข้าบ้านครับพยายามจะไปตัดต้นแรกก่อนนี่เลยครับ พยายามวิ่งใส่การเงินก่อนนะ เอาจะเห็นฐานใหญ่หรือเปล่าครับ จะวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่ไม่ได้ครับนี่เปิดแบบไว้ก่อนครับ เอาสีชมพูยังไงครับ อุ้ยเหลือคันเดียวครับฝั่งนี้มีมาเพิ่มไหมมาเพิ่มอีก2คันครับ สีแดงตอนนี้กันก็เริ่มโอเคเริ่มกลับมาครับกันฐานได้ครับสีแดงจะบุกคืนหรือเปล่าครับ นี่ครับเอายังไงเหยียบไปครับเรียบร้อยครับ สีแดงเหมือนอยากจะบุกเลยครับแมงมุมสีชมพูมาต่อครับ ต้องเอาหมามาแทงก่อนนะเอาเข้าได้ครับ ไม่มาทิ้งครับเรียบร้อยครับ สีชมพูเน้นเป็นแมงมุมเนาะเอามาตัด ไลโน่ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่ได้เกือบได้เมื่อกี้ สีแดงจะบุกคืนครับเอายังไงครับ สีชมพูจะไหวไหม คุณดูบีว่าไงครับ นี่ครับเอาหมามาแทงไลโน่ก็เริ่มมาเริ่ม ขึ้นป้อมปืนมาแล้วครับเซนที่มากันนะ นี่ครับ ใส่กันนัวแล้ว ไลโน่ฝั่งนี้ก็มาเรื่อยฝั่งนี้เอาเซนที่มันช่วยยิงด้วยนะครับ นี่ครับไล่กลับไปได้ครับอ้าวสวนได้หรือเปล่าครับแบบนี้ เฮ้ยเหลือ3คันครับ เอายังไงใครจะอยู่ใครจะไปฝั่งสีแดงก็มาเรื่อยๆครับ นี่ครับไล่สวนอุ้ยสีชมพูไล่ไปได้ครับฝั่งสีแดงเหลือแค่2คันครับ3คันครับตอนนี้ ต้องดูที่การเงินนะครับการเงินก็พอๆตัวนะ ลงรถ3โลงครับ ฝั่งสีชมพูลงรถ1 2 3 3โลงเช่นกันนะ ไม่ต่างกันมากครับอยู่ที่จังหวะแล้วครับว่าใครจะเข้าได้เนียนกว่ากันเนาะ ดูมีกระตุกกระตุกครับ เอายังไงสีชมพูเริ่มไล่ครับเอาหมามาแทงครับแต่ฝั่งสีแดงไม่มีหมามาแทงนะ เลือกที่จะเอา conscript ขึ้นไปด้านบนครับกระตุกกระตุกเอ้ามาคันเดียวแบบนี้เรียบร้อยสิครับ เอายังไงได้ไหมไล่ครับนี่ครับมาไล่ครับ แบบนี้สีชมพูจะได้เปรียบนะครับ มาแล้วครับไรโน่สีชมพูก็มาเรื่อยๆครับอ้าวยังไง สีแดงสีแดงไรโน่มาก็แตกครับ อู้ลงรถมาลงที่4ครับแต่จะมีเงินซื้อรถเปล่าครับรถจะออกมาทันไหม โอเคเริ่มมาได้ครับ ไรโน่อีกหนึ่งคันแตกเรียบร้อยครับจะไล่เก็บรถแร่หรือว่า จะไล่แล้วนี่ครับรถแร่ยิงแร่ครับจะวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่นี่ครับวิ่งเข้าใส่ฐานใหญ่เลยครับ เอามาครับสีแดงจะกันไหวหรือเปล่าฐานใหญ่แตกเรียบร้อยครับ หมูวิ่งใส่ต่อเลยครับ ถ้าตัดลงรถได้กับลงแร่ได้นี่น่าจะหมดปัญหานะครับสีชมพูเยอะมากครับต่อบ้านนะครับ สีแดงรถออกไม่ทันครับแบบนี้ นี่ครับต้องขายทิ้งนะครับไม่ไหวครับ เอาเรโน่มาไล่ก่อนเนาะ ฝั่งสีชมพูก็อยากจะเข้านะครับ นี่ครับเอาเทล่ามาไล่ครับนี่ครับตัวแก้ทางเรโน่ มันคือตัวเทล่าเนาะไอ้มนุษย์ช็อตไฟฟ้าครับ ช็อต3ทีรถแตกนะแต่ไม่รู้ว่า damage ตัวนี้มันเป็นไงบ้างนะ วิธีแก้ทางไรโน่ก็นี่ครับเทล่ามาครับเอายังไงเอาไปฝั่งนู้นเขาเข้าฝั่งนี้ครับ โอ้จะไหวหรือเปล่าครับสีแดงไม่น่าไหวครับแบบนี้ นี่ครับมี sentry ก็จริงครับการยิงก็จะกดเอาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งสีชมพูนี่ครับไม่ไหวครับต้องยอมแพ้ครับเป็นฝั่งคุณยูบิที่ชนะไปได้2-0 เกมนะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมา พากพอปากหอมคอเนาะเดี๋ยวผมจะมาเล่นเรื่อยๆแหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมกลับมาทำคลิปต่อด้วยนะครับ โอเควันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊าย